แกงคั่วปลาสวายมะเขือพวงค่ะ
Clear River.
นะคะเคียวจะแกงคั่วปลาสวายมะเขือพวงนะคะ มีปลาสวายค่ะ หั่นแว่น น้ำกะทิ พริกแกงเผ็ด มะเขือพวง ใบโหระพา น้ำตาลปี๊บ ผงนัวหรือผงชูรส น้ำปลาค่ะ ไปดูวิธีแกงกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ น้ำมันโอลีน1ช้อนแกงค่ะ ผัดพริกแกงให้หอม พริกแกง1ขีดนะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะกระทะจะได้อร่อย น้ำกะทิครึ่งลิตร ใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ ปลาสวายลงค่ะ ปลาสวายหั่นแว่นนะคะ2ขีดใส่ลงไปเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ เศษ1/4ของก้อนนะคะ แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำปลาทิพรส2ช้อนแกงใส่ลงไป พริกชี้ฟ้าแดง10เม็ด แล้วนะคะมะเขือพวงลงเลยค่ะ2ขีด ใบโหระพาค่ะ10ยอดใส่ไปเลย น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ปลาสวายมะเขือพวงค่ะ เพื่อนๆลองไปแกงกินกันดูนะคะ แกงคั่วปลาสวายมะเขือพวงค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อนมากเลย